คารวะหกประการ หนึ่ง พุทธคารวตา คือความเคารพในพระพุทธเจ้า สอง ธรรมคารวตา คือความเคารพในพระธรรม สาม สังฆคารวตา คือความเคารพในพระสงฆ์ สี่ สิกขาคารวตา คือความเคารพในการศึกษา ห้า อัปปมาทคารวตา คือความเคารพในความประมาท หก ปฏิสันถารคารวตา คือความเคารพในการต้อนรับปฏิสันถาวร ความหมาย คารวะหรือคารวตามาจากคำบาลีว่า ครุ แปลว่าความหนักแน่น หรือความยึดมั่นด้วยความจริงใจและจริงจัง ดังนั้น คารวะจึงหมายถึงความเคารพอย่างหนักแน่น จริงจัง หรือยึดมั่นในคุณงามความดี หรือการปฏิบัติด้วยความเคารพเอื้อเฟื้อจริงใจ โดยการปฏิบัติต่อผู้อื่น หรือสิ่งอื่นด้วยความเคารพนอบน้อมจริงจัง เรานิยมเรียกกันโดยทั่วไปว่าคารวะธรรม ลักษณะของความเคารพมีดังนี้ หนึ่ง ความสุภาพอ่อนโยน หมายถึงการแสดงออกซึ่งกิริยาวาจาอย่างสุภาพอ่อนโยนต่อบุคคลโดยทั่วๆไป สอง ความนอบน้อม ความอ่อนน้อม หมายถึงการไม่ทำตัวให้แข็งกระด้าง ไม่ประพฤติในสิ่งที่หยาบคายต่อบุคคลอื่นๆ ทั้งกาย ใจ วาจา สาม ความเชื่อฟัง หมายถึงการไม่ดื้อรั้น รับฟังด้วยเหตุด้วยผล ยอมรับปฏิบัติตาม ด้วยความจริงใจ และเต็มใจเป็นอย่างยิ่ง สี่ ความรู้จักเวลาและสถานที่ หมายถึงการรู้จักวางตัวได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกับกาลเวลา คือเลือกประพฤติตัวได้อย่างพอเหมาะ พอควร ทั้งต่อบุคคลและสถานที่ เราแสดงความเคารพได้โดย หนึ่ง อภิวาทได้แก่การไหว้การกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ สอง อุฏฐานะ ได้แก่การลุกขึ้น ยืนต้อนรับ หรือหลีกทางให้ตามสมควร สาม อัญชลีกรรมได้แก่การประนมมือไหว้ โดยมนสิการคือกระทำความตั้งใจอย่างจริงจัง สี่ สามีจิกรรม ได้แก่ การโค้งคำนับ ยืนตรง การทอดสายบัวเป็นต้น ทั้งนี้สุดแล้วแต่ความนิยมของสังคมนั้นๆ ข้อควรกำหนดการแสดงความเคารพนี้ เราจะต้องแสดงออกด้วยความเคารพจริงใจจริงๆ คือแสดงออกทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ จึงบรรจุตามวัตถุประสงค์ อย่างที่โบราณท่านสอนว่า ปากก็ว่าใจก็นึก มิใช่สักแต่ว่าทำทำไปเท่านั้น อธิบาย หนึ่ง พุทธคารวตา ข้อนี้บางแห่งเรียกว่า สัตถุคารวตา หมายถึงความเคารพนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้า หรือองค์ศาสดาผู้ก่อตั้งศาสนา ข้อนี้นับเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของศาสนิกชนที่จะต้องแสดงออกด้วยความเคารพ จริงจังและศรัทธามั่นจริงๆ เพราะถ้าหากพุทธศาสนิกชนขาดความเชื่อมั่น ขาดความเคารพในองค์พระศาสดาเสียแล้ว คุณธรรมอื่นๆก็จะพลอยหมอความหมายไปด้วย ถึงแม้องค์พระศาสดาจะปรินิพพานไปนานแล้วก็ตาม แต่สัญลักษณ์หรือสิ่งที่ทำให้ระลึกถึงพระพุทธองค์ ยังมีปรากฏอยู่ในปัจจุบันที่เราพอเห็นได้ง่ายๆ คือ หนึ่ง พระบรมสารีริกธาตุ ได้แก่พระธาตุที่บรรจุพระบรมอัฐิของพระพุทธเจ้าที่เรานิยมเรียกกันว่าธาตุเจดีย์ สอง สังเวชนียสถานทั้งสี่ ได้แก่สถานที่ประสูติตรัสรู้ สถานที่แสดงธรรมปฐมเทศนา และสถานที่ปรินิพพาน สาม พระพุทธรูปได้แก่องค์พระพุทธรูปปางต่างๆ ข้อนี้นับเป็นสิ่งที่เราเห็นได้ชัดที่สุดในปัจจุบัน เช่น ตามวัดวาอารามทั่วๆไป ในโบสถ์วิหารเป็นต้น สี่ เจดีย์สถานอื่นๆ ได้แก่ เจดีย์ที่สร้างขึ้นมาเพื่ออุทิศถวายเจาะจงพระพุทธเจ้าเป็นต้น สอง ธรรมคารวตา หมายถึงความเคารพในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งที่เป็นส่วนธรรมะและส่วนพระวินัย ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงและบัญญัติไว้ แล้ว รวมทั้งการเคารพต่อคัมภีร์พระธรรมวินัยโดยไม่แสดงการกิริยาวาจาที่ดูหมิ่นเหยียบหยาม ไม่เหยียบย่ำและไม่นำเอาพระธรรมวินัยไปพูดเล่นเพื่อให้เกิดอารมณ์ขันหรือเพื่อล้อกันเล่นๆข้อนี้นับเป็นสิ่งที่พุทธบริษัทควรจะนำมาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันเพื่อให้เกิดผลจริงๆมิใช่สักแต่ว่ารู้แล้วเท่านั้นเราทำได้โดย หนึ่ง น้อมนำเอาธรรมะคำสั่งสอนมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันจริงๆตามสมควรแก่ฐานะ สอง ดำเนินชีวิตตามหลักธรรมจริงๆ สาม ไม่ดูหมิ่นหรือเหยียบย่ำคัมภีร์ที่บรรจุพระธรรมวินัยทั้งที่เป็นภาษาบาลีภาษาไทยหรือภาษาอื่นๆ สาม สังฆคารวตาหมายถึงความเคารพนอบน้อมต่อพระสงฆ์ทั้งที่เป็นพระอริยสงฆ์คือพระสงฆ์ผู้ตั้งอยู่ในมรรคผลและสมมุติสงฆ์ได้แก่พระสงฆ์สามเณรทั่วๆไป ข้อนี้เราสามารถแสดงความเคารพได้โดย หนึ่ง ไม่แสดงกิริยาวาจาที่ดูหมิ่นเหยียบหยามต่อพระสงฆ์ สอง ไม่ปลอมแปลงเป็นเพศพระสงฆ์โดยประสงค์จะเล่นกัน สาม ไม่แสดงการละเล่นเป็นภิกษุสามเณรเพื่อความสนุกสนาน สี่ หมั่นเข้าไปพบปะสนทนากับพระสงฆ์เพื่อฟังธรรมะคำสอนจากท่านบ่อยๆ สี่ สิกขาคารวตา หมายถึงความเคารพต่อการศึกษาเล่าเรียนในที่นี้ได้แก่ความเคารพในไตรสิกขาคือศีลสมาธิและปัญญาหมายความว่าเราจะไม่ประพฤติละเมิดศีลสิกขาปฏิบัติเพื่อให้เกิดสมาธิความตั้งมั่น จริงๆและให้เกิดปัญญาคือความรอบรู้ในกองสังขารทั้งห้าอันจะเป็นแนวทางให้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพานได้ หรือการแสดงความเคารพต่อการศึกษาพระธรรมวินัยและความรู้ที่ควรศึกษาเช่นศึกษาเกี่ยวกับเรื่องประวัติพระพุทธเจ้าศึกษาพระธรรมวินัยเป็นต้น ข้อนี้เราสามารถแสดงความเคารพได้โดย หนึ่ง ตั้งใจศึกษาในศีลสมาธิและปัญญา สอง เคารพต่อพระธรรมคำสั่งสอนที่ตนได้ศึกษามาแล้ว สาม เคารพต่อครูบาอาจารย์ผู้ให้การศึกษาแก่เรา สี่ ฝึกตนให้เป็นคนมีระเบียบวินัยที่ดีและรู้จักปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ ห้า นำความรู้ที่ได้ศึกษามาดีแล้วมาแนะนำผู้อื่นและให้เป็นประโยชน์ทั้งส่วนรวมและส่วนตน ห้า อัปปมาทคารวตา หมายถึงความเคารพในความไม่ประมาทได้แก่ความเคารพในความเพียรพยายามเพื่อละอกุศลทุจริต แล้วประพฤติปฏิบัติในกุศลสุจริต หรือเคารพในการพยายามเพื่อละความชั่วทุกๆอย่างแล้วประกอบแต่คุณงามความดีอยู่เสมอ หรือโดยความหมายทั่วไปหมายถึงการแสดงความเคารพในการประกอบกิจการงานทุกๆอย่างทั้งส่วนรวมและส่วนตนโดยความไม่อยู่ปราศจากสตินั่นเองดังนั้นโดยองค์ธรรมความไม่ประมาทก็คือการอยู่โดยไม่ปราศจากสติคือมีสติอยู่เสมอ ข้อนี้เราสามารถแสดงได้โดย หนึ่ง มีสติสัมปชัญญะรู้จักยับยั้งชั่งจิตบังคับควบคุมตนเองได้ สอง ทำสิ่งใดก็ทำอย่างจริงจังไม่เหลาะแหละเหลวไหล สาม เห็นโทษของทุจริตและเห็นคุณค่าของสุจริตมุ่งประกอบแต่กุศลกรรมอยู่เสมอ สี่ เห็นคุณค่าของเวลาที่ผ่านไปไม่ปล่อยวันคืนให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ห้า ไม่ลุ่มหลงในอบายมุขอันเป็นทางแห่งความเสื่อมเสียโดยประการทั้งปวง หก ปฏิสันถารคารวตา หมายถึง การแสดงความเคารพในการต้อนรับแขกผู้มาเยือนด้วยอัธยาศัยไมตรีที่ดีต่อกัน อันแสดงถึงความมีน้ำใจความโอบอ้อมอารีต่อกันและกัน ท่านกล่าวว่าการต้อนรับหรือปฏิสันถารนั้นมีสองประการคือ หนึ่ง อามิตรปฏิสันถาร คือการต้อนรับด้วยอามิตรหมายถึงการต้อนรับด้วยสิ่งของภายนอกกายเช่นเครื่องดื่มหมากพลูบุหรี่ที่พักที่อาศัยเป็นต้นตามสมควรแก่ฐานะ สอง ธรรมปฏิสันถาร คือการต้อนรับด้วยการกล่าวธรรมหรือสนทนาปราศัยกันด้วยธรรมะหรือยกธรรมะขึ้นมาเป็นหัวข้ออภิปรายแลกเปลี่ยนทัศนธรรมต่อกันและกันด้วยถ้อยคำที่ไพเราะและสุภาพ เราแสดงความเคารพได้โดย หนึ่ง ศึกษาให้เข้าใจในวิธีการปฏิสันถารอย่างถ่องแท้ สอง รู้จักรับแขกตามความเหมาะสมแก่กาละและเทศะ สาม ระวังมิให้แขกเก้อเขินหรือรอนานจนเกินไป สี่ แสดงความเอาใจใส่และต้อนรับด้วยอัธยาศัยอันดี ห้า เมื่อไปเป็นแขกผู้อื่นต้องทำตัวไม่ให้เป็นที่หนักใจแก่เจ้าของบ้าน อานิสงส์ของความเคารพ คารวะหกประการ หนึ่ง เป็นทางแห่งความเจริญก้าวหน้าของผู้ปฏิบัติตาม สอง เป็นไปเพื่อความไม่เสื่อมแห่งผู้ปฏิบัติตาม สาม เป็นมงคลชีวิตอย่างสูงสุด ดังนี้